สัพพุทธานุภาเวณนะสัพพธรรมานุภาเวณนะสัพพสังฆานุภาเวณนะสัตตสทีปวันตุเตสัตว์บุญใด

ยัตง,ตงต้องท่อ,อ,อ,งองเที่ยวไปในวัฏสงสาร,ร,สสารขอให้ข้าพเจ้า,เ,า,เ,จาเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์พ,ตพูดเที่ยงแท้ดทแได้รับพยากรณ์ร พระพุทธเจ้าแล้วแต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพแห่งความศิลปะประการศิปประการขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าลงเว้นจากเวรทั้งห้าลงเว้นจากเวรทั้งห้างยินดีในการรักษาศีลปงนยินดีในการรักษาศีลไม่เกาะเกี่ยวในการมาคุณทั้งห้าไม่เกาะเกี่ยวในการมาคุณทั้งห้างเว้นจาก เปลือกตมดังกล่าวพึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าวกรรมมคุณพืงกรรมคุณขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยไม่พึงประกอบด้วยพิธิชั่ววิถิช่วพึงประกอบด้วยพึงประกอบด้วยพิธิที่ดีงามวิธิที่ดีงามไม่ พึงครอบมิชั่วให้พึงครอบมิชั่วพึงครอบแต่บัณฑิตทุกเมื่อพึงครอบแต่บัณฑิตทุกมือกม่อขอ,ข,ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ เป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาคือศรัทธาสติสติหิริหิริโอตปาโอตปะความเพียรความเพียรขันติและขันติพึงเป็นผู้ที่พึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ศัตรูครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนข่าวไม่เป็นคนข่าวคนหลงงมงายคนหลงงมงายขอให้ก้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมเปในอัดและทมขอให้ยานของข้าพเจ้าเป็นไปไม่คล่องขาดในธรรมะที่ควรรู้กระดุดลมพัดไปในอากาศฉะนนั้นกระดุดลมพัดไปในอากาศ ชความปรารถนาใดๆความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จ ขอให้สําเ็จโดยง่ายทุกเมื่อโดยง่ายทุกเมื่อคนที่ข้าพเจ้าคนที่ข้าพเจ้ามาแล้วทั้งปวงนี้มาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าจงมีแก่ข้าพเจ้าพบทุกชาติทุกพบทุกชาติเมื่อใดเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมเครื่องผนทุก์ผู้แสดงธรรมเครื่องคนเกิดขึ้นแล้วในโลกเกิดขึ้นแล้วใน เมื่อนั้นเมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสเป็นผู้ได้โอกาสการบรรลุธรรมแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์พึงได้ความเป็นมได้เพศบริสุทธิ์ได้เพศบริสุทธ์ได้บรประชาได้บัประชาผประสบบทแล้วผประสบบทแล้ว เป็นคนรักศีลเป็นคนรักศีลมีศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระบรมศาสดาของพระบร ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีการปฏิบัติทาได้เป็นผู้มีการปฏิบัติท้โดยสะดวกโดยสะดวกตรัสรู้ได้พันตรัสรู้ได้พันกระทำให้แจ้งกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอัเลศซึ่งอรหัตผลอเลออันประกอบด้วยอันประกอบด้วยธรรมะธรรมะมีวิชาเป็นต้นมีวิชาเป็นต้นหากพระพุทธเจ้า้าหากพระพุทธเจ้า ไม่บังเกิดขึ้นไม่บังเกิดขึ้นแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเปี่ยมแล้วเป็นเปี่ยมแล้วเป็นเช่นนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ยาพึงได้ยาเรียนเครื่องรู้เป็นเครื่องรู้เฉพาะตอนเฉพาะตอนอันสูงสุดเธออันสูงสุดเธอสัพเพสตาสั้งงหล ที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นเวราะเวรารองเป็นสุขเป็นสุขเธอจงเป็นสุขเป็นสุขอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัตสัตายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น ด้วยการหมดทั้งสิ้นอัพยาประชัอัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจงเป็นสุขเป็นสุขเธออย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยเสตาเสตาตทั้งหลายทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอนี้ค่ะอนี้ค่ะจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจงเป็นสุขเป็นสุขเธอ ได้มีความทุกกายทุกใจเลยอยาได้มีความทุกกายทุกใจเลยสะเดสัตาทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเปกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายเ้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นสุขีอัตตานังสุขีอัตตานังริหาอรันตอริหาอรันตจงมีความสุขกายสุขใจจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนรักษา ขอพ้นจากทุกภัยทั้งส uh ิ้นเถิดให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านหลายท่านท่านหลายท่านได้ทุกที่ท่านได้ทุกขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสะเทสะตาสะเทสะตาท่างหลายท่านท่านหลายปิเกเบนันดาชะ ติกาเป็นฉลาพุชาที่เกิดเป็นฉลาบุชิกาเป็นสังเสรชฐะที่เกิดเป็นสังเสรชะติกาเป็นอบปาติกาที่เกิดเป็นอบปาติกจงมารับกุศลผลบุญจงมารับกุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวเธอให้ทั่วทั่วทุกตัวเธอ อรหังสมามาสัมพุโทโธภะควาอรหังสมมาสมพุโทโธภะควาพุทธังภะควันังอภิวาเทมีมพุทธังภะควันังอภิวาเทมิพุทโธมีนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวัสดโตภะคะวะตาธรรมโมสวัสดอโตภะคะวะตาธรรมโมธัมมังนม,มัสสมมิธัมมังนม,มัสสามิธัม,ม,มโมเมนะโถและธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏติปันโนภะคะวะโตสาวากาสังโฆสุปฏติปันโนภะคะวะโตสาวากาสังโฆสังฆนามิสังฆนมามิสังโฆเมนะโท h. พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เรียนเชิญนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทุกท่านตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเปรียงกันนะครับกราบกราบกราบขอให้ลูกทุกคนยังมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนาให้มีดวงตาเห็นธรรมเขาถึงพระธรรมก,กายมีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเธอส<า>